ครับ สวัสดีครับวันนี้กับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาที่โกดังแสมขาวนะครับผมเห็นตัว Toyota Fortuner เข้ามา สอง คันนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด นะครับ sale ตั้มเปิดราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาดูตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ เผื่อลูกค้ามองหาตัว Fortuner อยู่นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนหกนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับผมคุณลูกค้า ตัว สองจุดสี่ วี เดี๋ยว sale ตั้มพาดูเลขไมล์สีดำ เลขไมล์สีดำน่าจะเยอะกว่าครับผม อยู่ที่แสนเก้านะครับ เข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจ สามารถ add ไลน์ sale ตั้มได้เลย กับตัว Fortuner ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ วี ครับผม แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ